ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้อง สาม กลุ่มเปราะบางเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครได้กี่บาทมาดูกันเนาะ ผู้สูงอายุยังได้ตามขั้นบันไดนะครับ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับ น้องๆยังได้เด็ก อ่า คนละ หกร้อย บาทต่อเดือนเหมือนเดิม แล้วก็ผู้พิการนะครับ ใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน ใครที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีได้ แปดร้อย นะครับ ซึ่งโอนเข้าวันนี้แล้ว ใครที่ได้รับเงินครบถ้วนนะฮะ คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยเนาะว่าได้รับเรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเดือนหน้านะครับจะโอนเข้าตรงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง พี่น้องกลุ่มเปราะบางท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่าง จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ